มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่ง่ายนะอย่างอื่นต้องไม่เอานะถ้าเอาอย่างอื่นด้วยผู้เจ้าเป็นแค่ช้อยหนึ่งเทพพระเจ้านั่นโน่นนี่ฉันก็เอาด้วยอันนี้เรียกรักตถาคตพอประมาณนะไม่ใช่ตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโนอภิคืออย่างยิ่งปสันโนปสันนะคือเลื่อมใสเลื่อมใสอย่างยิ่งตถาคเตก็คือในตถาคตเอกันตคโตก็คือส่วนเดียวเลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีคนอื่นดังนั้นถ้าโยมยังไปวิ่งบูชาสิ่งอื่นนอกจากพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเท่านั้นเลยคือโยมเป็นได้ทำได้แต่โยมยังเป็นปุถุชนอยู่เพราะโยมยังคาใจว่าพระเจ้ายังไม่ประเสริฐจริงยังมีคนอื่นแถมอีกเพราะพระพุทธเจ้าประกาศเองว่าพระองค์คนเดียวเท่านั้นเลยที่ประเสริฐที่สุดในโลกโยมเชื่อไหมล่ะหรือยังเชื่อว่าเทวดาชั้นนั้นพรหมชั้นนี้ยังประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้ารู้จักหมดพรหมเทวดาทุกชั้นตอนที่พระองค์ยังอยู่พรหมชั้นหนึ่งแค่คิดนิดเดียวว่าไม่มีภิกขุรูปใดขึ้นมาพรหมชั้นนี้ได้พระพุทธเจ้าไปนั่งสมาธิบนหัวพรหมพระโมคคัลลานะขึ้นไปบ้างพระมหากัปปินะขึ้นไปบ้างไปนั่งบนหัวพรหมทั้งหมดแต่นั่งต่ำกว่าพระเจ้านิดหนึ่งเห็นไหมความเคารพคารวะยังมีอยู่ไม่มีหรอกที่พระเจ้าจะเก่งน้อยกว่าใครในโลกธาตุนี้สัมมาสัมพุทธะเลิศที่สุดโยมเชื่อไหมถ้ายังไม่เชื่อไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เรียกว่ารักตถาคตพอประมาณนิดๆหน่อยๆอย่าไปบอกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิคำพูดเรากับการกระทำไม่ตรงกันปรับซะปรับปรับให้ตรงกันซะถ้าเราสวดสาธยายธรรมว่ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยวางอย่างอื่นด้วยแค่วางในใจก็ได้วางในใจก็ยังดีถึงแม้บางทีเกรงใจแหมเจ้านายยังพาผมไปทำโน่นทำนี่อยู่เลยครับไม่เป็นไรใจอย่าไปแล้วกันใจอย่าไปวางที่ใจก่อนแล้วมงคลในแบบสมณพราหมณ์เราอื่นเลิกซะเพราะมันขวางกั้นมรรคผลเพราะโยมกำลังขวางกั้นยังไงโยมกำลังเข้าสู่ทิฏฐิคือความเห็นว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งบันดาลให้เราดีเราเลวขึ้นมาได้ซึ่งมันผิดมันเป็นมิจฉาทิฏฐิที่โสดาบันจะต้องละให้ได้โสดาบันจะต้องละมิจฉาทิฏฐิสี่อย่างว่ากรรมหรือสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุเรามีเครื่องรางของขลังอะไรเต็มไปหมดเลยนะคิดว่าสิ่งนั้นโดนบันดาลดีเลวให้เราได้เป็นความเป็นมงคลของชีวิตแต่มันคือมิจฉาทิฏฐิโยมไปดูดีๆนะเดรัจฉานวิชารวบรวมไว้ให้แล้วพระศาสดาตรัสถึงสิบสามพระสูตร